สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่ในเกม Pokemon Go วันนี้ผมก็จะมาให้ดู location แถวบ้านของผมนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ อยู่ในหน้าของเกมนะครับ และนี่ก็คือ location บ้านของผมนะครับ ก็จะมีถนนตัดผ่าน1เส้นนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ ว่างเปล่าเป็นพื้นที่สีเขียวแล้วก็ท้องฟ้าที่สวยงาม ประมาณนี้นะครับ ไม่มีโปเกยิมไม่มีโปเกสต็อปเลยนะครับ นี่เนาะนี่คือ location บ้านของผมนะครับ ก็ถ้าใครที่ เล่นเกม Pokemon Go นะครับ แล้ว แถวแถวรอบบ้านนะครับ เป็นเหมือนของผมนะก็ คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ อันที่จริงแล้วผมก็อยู่บ้านนอกนะครับ ก็คือไม่ได้อยู่ในเมืองนะ ดังนั้นโปเกสต็อปเลยไม่มีนะครับ ก็ถ้าใครนะครับที่ เล่นเกม Pokemon Go ถึงเวล 40 แล้วนะครับ แล้วก็อยากจะขอโปเกสต็อปให้ผมนะ ขอโปเกสต็อป1อันนะครับ ให้ผมก็ ยินดีนะครับนะ ยินดีนะ จะยินดีมากเลยนะครับ เพราะว่าแถวบ้านผมนี่ไม่มีเลยนะครับ คือถ้าผมจะเล่นนะ ต้องไปหมุนเสา ประมาณ 40 กิโลนะครับ ห่างจาก บ้านผมนะครับ ก็คือต้องไปในตัวเมืองอุบลราชธานีนะครับ ถึงจะมี เสาโปเกสต็อปนะครับ นะแถวบ้านผมก็ประมาณนี้นะ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ